ได้เสียบปลั๊กของแผ่นแพดเรียบร้อยแล้ว
แน่ๆไม่ใช่ ว่าแผ่นมันประกบกันอีกที
แผ่นประกบได้
ตรวจสอบให้แน่ใจว่า
ได้ลองลองประกบดิ
ดึงแผ่นแพดทั้งสองแผ่นออกจากตลับแล้ว ติดแผ่นแพดตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
ที่นี่ของแรง
แผ่นแพดต้องไม่
เนี่ย
ถอยห่างจากผู้ป่วย
ลองแปะดีๆ ลองแปะดี
กำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของกดแผ่นแพดให้แน่น
แสดงว่าพี่ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วแหละ
ๆ ที่นี่ของดีของแรง
ไม่แรงค่ะ
ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เสียบปลั๊กของแผ่นแพดเรียบร้อยแล้ว
บอกไม่แรง แรง ไปจุดธูปบอกยัง
ยัง
ถอยห่างจากผู้ป่วยกำลังวิเคราะห์จังหวะการเต้นของ
ได้ ถอยห่าง
อ่ะปิดเลยให้เขาลองใช้
หัวใจ
อ่ะไปครับ คนแรกเลยครับมาลองเดี๋ยวเก็บของให้ครับไม่เป็นไร
คุณป๋าผู้เชี่ยวชาญช็อตไฟฟ้าบ่อยพี่อะ
แบบมันเขาเรียกว่าคือคือคือคิดว่าทุกคนนะครับ ใช้เป็นแต่ว่าอยากให้คุ้นเคย
ค่ะ
อยากให้คุ้นเคย ถึงเวลาแบบ หยิบปุ๊บแล้วก็ติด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 ได้เลย
เธอหุ่นไปนั้นอีกสักหน่อยก็ได้ มันจะได้มันไม่ติดอ่ะเธอเธอหุ่นไปเดินหน้าอีกสักหน่อยหนึงก็ได้หุ่นอ่ะ
เปลี่ยนทางค่ะ
เอาเปลี่ยนทางอีก
อ่ะทางไหนก็ได้ครับ
เปลี่ยนทางก็
มันจะได้กว้างไงเฮีย
อ่าทางไหนก็ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปมันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูรูปก่อน เจ้าเจ้าเจ้าเปลี่ยนทางค่อย
มันร้อนข้างล่างนะ
ไม่ไม่อ่า เปลี่ยนทางเนี้ยโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
Street View คุณคุณคุณ
ได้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 
เรียกก่อน
เปลี่ยนทางได้เห็นอยู่
ถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยออก
ไม่มีชีพจรทำการเฉลี่ย
เออเออเอาติดเครื่องดี
อ่าเครื่อง AED มาแล้วครับ
ถอดเสื้อผ้าแล้วค่ะ
ช่วงซิอ่าช่วงที่มาติดอย่างเงี้ยครับ
เมื่อถอดเสื้อผ้าที่ปิดคลุมหน้าอกผู้ป่วยออกแล้ว
คน CPR ก็ CPR คนติดแผ่นก็ติดแผ่น
ให้เปิดตลับพลาสติกสีเทา และลอกแผ่นแพดสีขาวออก พิจารณาตามรูปบนแผ่นแพดสีขาว ลอกแผ่นแพดสีขาวหนึ่งแผ่นออกจากตลับสีเทา
พิจารณา
ติดแผ่นแพดตามตำแหน่งที่แสดงในรูป
ๆ